กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ E.S.T TV นะครับ วันนี้ผมจะเอาคลิปทีม Drop and Roll นะครับ เป็น เป็นทีมโชว์ของ Danny macaskill นะครับ อันนี้เป็นงาน Drop and roll tour นะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ คือเขาก็แสดงโชว์ทั่วโลกนะครับ ก็ตั้งแต่ติดโควิดในปี สองพันยี่สิบ ก็เลยไม่มีคลิปเกี่ยวกับทีมโชว์นี้นะครับ ผมก็เลยเอาปีที่แล้วมาให้ดูกันนะครับ เอ็ม ซี นะ ประจำงานก็คือตาคนนี้นะครับเขากำลังพูด ก็แนะนำการเปิดตัวนะครับของ ไรเดอร์ แต่ละคนนะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับ เขาก็จะแนะนำ ให้ ท่านผู้ชมรอบข้างสนามได้ได้รู้กันนะครับว่าคือใครนะครับ อ่า คนแรกนะครับนี่คือดันแคนนะครับดันแคนชอนะครับ ก็เป็นทีม Drop and Roll อยู่กับแดนนี่นะครับ อืมเขาก็จะมาโชว์ skill ทักษะ การเล่น trial นะครับ ผสมกับ street อ่า แนะนำตัวเสร็จไปแล้วครับหนึ่งคน มาครับ คนต่อไปครับ คนต่อไปก็คือ Fabio wibmer นะครับ ก็ น่าจะรู้จักกันดีนะครับ งานนี้ Red Bull สองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่า นี่ก็เป็นการแนะนำ แนะนำไรเดอร์นะครับ มีใครบ้างนะครับ เราโชว์ ออกลีลากันนะครับ อ่า ตัว bar spin ด้วย เย่ ฟาบิโอนะครับ เป็น เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ ไอดอลนะครับ ในสมัยนี้นะครับ ก็ ใครๆก็รู้จักแต่ฟาบิโอครับ แดนนี่ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ต้องคนรุ่นผมเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้จักนะครับ อ่า นี่คือแนะนำคนสุดท้ายครับ คนสุดท้ายแล้วครับ แดนนี่ครับ นี่ครับ Danny macaskill ครับ อ่า ออกมาก็โชว์สเต็ป นี่ ตกโคข้ามนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายการ แข่ง bunny hop กันนะครับ อันนี้คือแบบ อ่า เริ่มต้นนะครับ มาตรฐาน ตั้งแค่นี้ไปก่อน เริ่มต้นก็น่าจะหกสิบเซนนะครับ งานนี้ อาร์ เอ ซี ไม่ได้มานะครับ จะมี อาร์ เอ ซี คน อาร์ เอ ซี hop สูงมากครับ bunny hop high สูงมากนะครับ อ่า คนแรกครับ ดันแคนครับ เปิดก่อนเลย ชิวๆนะครับ แทนนะครับ แล้วก็ตามด้วยฟาบิโอนะครับ แดนนี่นะครับ ตั้งตั้งโบโกะข้ามเลยนะ โอเคครับ ขยับความสูงครับ เพิ่มขึ้นไปอีกครับ ก็ขยับ ความสูงขึ้นไปอีก ก็ประมาณ แปดสิบเซน นะครับ คนแรกครับดันแคนเหมือนเดิมครับ ชิวๆครับ สบายมาก คนต่อไปครับ ฟาบิโอครับ แหมมีการตัดหน้ากันด้วยนะ เดนนี่แบบ บอกแล้วครับ กระทิงสองตัวนะครับ อยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับ เดี๋ยวคอยดูเขาจะเกิดอะไรขึ้น อ่า แดนนี่ร้อยแปดสิบข้ามเลยนะครับ ชิวๆครับ สบายๆ โอเคครับ ขยับความสูงขึ้นไปอีกครับ นี่ก็ประมาณเก้าสิบ ร้อยเซนได้นะครับ นี่หนึ่งหนึ่งเมตรแล้ว ชิวๆครับ แดนแคน ฟาบิโอครับ อ่า สบายสบายครับ แดนนี่ครับ มาฮึบอ่า ง่ายๆครับ ดูเหมือนง่ายๆกันฮอปกัน ลอยๆ โอเคขยับความสูงขึ้นไปอีก ไล่ความสูงไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็น่าจะร้อยสิบ ร้อยสิบเซน ไปครับ ดันแคนครับ ร้อยสิบเซนนะครับ ร้อยสิบเซนครับ ดันแคนจะ ผ่านไหม อ่า แดนนี่แบบ <laughs> ดันแคนครับ ฮึบ โอ้ร้อยสิบเซนไม่ผ่าน ใส่หัวแล้ว อันนี้คือ ไม้ล้มก็คือ bunny hop ต่อไม่ได้นะครับ ก็คือได้ได้ครั้งเดียว ไม่ได้นะครับ นี่ เอ็ม ซี บอกได้ครั้งเดียวนะครับ คือพวกนี้เป็นโปรหมดแล้วนะครับ เราก็จะให้แค่สิทธิ์แค่ครั้งเดียวเท่านั้น คนต่อไปเลยครับ ฟาบิโอครับ จับตาดูให้ดีนะ ช็อตนี้ครับ จับตาดูให้ดีนะครับ <laughs> ผมดู ดูกี่ทีก็ขำครับ เอาหาครับ เอ็ม ซี ถามว่าใครทำครับ ใครทำ ใครเป็นคนทำ ให้หนูตอบ แดนนี่ครับ ไหนแดนนี่แอบแกล้งฟาบิโอนี่เอง <laughs> ฝานหา หาคนทำใหญ่เลยนะครับ ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้ครับ ฟาบิโอบอก จะถามว่าเป็นไรไหมฟาบิโอบอกโอเคครับ โอเคครับกันให้ ไปครับ bunny hop ครับ ฟาบิโอเจอเเกล้งครับ หยอกนะ แดนนี่เขา หยอกรุ่นน้องเล่นนะครับ การฝึกฟาบิโอเป็นในตัวเลยครับ ว่าเจอสถานการณ์อย่างนี้เขาจะจะ bunny hop ขึ้นไหม อ่า โอเคครับ สมาธิดี ข้ามครับ โอเคครับ ต่อไปตาแดนนี่มั่งครับ ไป แดนนี่ครับ ปึ๊บ งอเหลือๆครับ มีร้อยสิบ หนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ต่อไปก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มาครับ คนแรกครับ ฟาบิโอครับ จะผ่านหรือไม่ผ่าน หนึ่งร้อยสิบห้า เซนครับ จับตาดูนะครับ โอ้ ไม่ผ่านนะครับ ติดล้อหน้า ไม้ล่วงไปแล้ว โอเคครับ ก็ เหลือแดนนี่แล้วครับ นี่ครับ เรียกเสียงเชียร์จากคนดูรอบข้างครับ เพื่อเพิ่มกำลังใจ อ่า เพิ่มกำลังใจในการ bunny hop นะครับ เฮ้ย โอ้โห เหลือๆนะ แม่งเหลือๆเลยครับ winner ก็คือแดนนี่นะครับ ที่สองฟาบิโอ ที่สามดันแคนนะครับ เวลาเขามาโชว์นี่เขาก็จะมาแจกของด้วยนะครับ อีกไฮไลท์หนึ่งของงาน Drop and Roll นะครับ งานโชว์นะครับ ก็ เป็นของ อ่า ไรเดอร์ดันแคนนะครับ เนี่ยครับ เขาพยายามขึ้นไปข้างบนนะครับ คอยดูให้ดีว่าเขาจะทำอะไรนะครับ อ่า ตั้งโปโกะหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ เขาขออาสาครับ ขออาสา ให้คนมานอนครับ หนึ่งคนครับ คือเขาจะตั้งโปโกะ ลงมา ไม่ได้ลงมาทับนะครับ ลงมาแบบ ระหว่างขาพอดีฮะ อันนี้เป็นโชว์ที่แบบ มีดันแคนคนเดียวนะครับ ที่ทำได้นะครับ คนอื่นยังไม่กล้าเล่นเลยนะครับ นี่คือความชัวร์ของ ไรเดอร์นะครับ นักกีฬานะครับ ความชัวร์มากเลยครับปึ๊บ เสียวอ่ะ เป็นคนนอนนะเสียวครับ เดี๋ยวเดนนี่เอาหมวกมาปิด ให้ด้วยนะครับ ป้องกัน ป้องกันเป้าไว้นะครับ โอเคครับ อันนี้คืออาสาสมัครนะครับ ใจกล้านะครับ ปกติก็จะเป็นคนในทีมเนี่ยไปนอนครับ อันนี้เขาแบบ <laughs> ความใจกล้าของคนดูนะครับ เสียวไข่ <laughs> โอเคครับ ก็โชว์ก็ นี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็ปิดท้ายด้วยการ backflip แต่คนก็จะไป backflip นะครับ เอ็ม ซี ก็จะเรียกเสียงเชียร์จาก เป็นเป็นคลื่น wave นะครับ นี่ ขอแบบ wave ผู้คนนะครับ วิ่งรอบสนามเลยครับ อ่า ใครอยากดู ฟาบิโอเปิดก่อนนะครับ แดนนี่ตามครับ โอ้โห สวยงามครับ โอเคครับ ก็เป็นอันจบ คลิปที่ผมเอามาให้ดูครับ เป็นคลิป งานแสดงโชว์ทัวร์ของ Drop and Roll ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่อง E.S.T TV ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมไป ก๊อปเข้ามาอีกทีนะครับ ไม่ใช่ผมไปถ่ายเองนะครับ มันก๊อปเข้ามาอีกทีนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็คอยติดตามดูกันด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ